คิวมันเยอะมาก คือต้องจองคิวล่วงหน้ามา ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มาวันนี้คือรู้เลยว่าแบบโดนแดดเผาอะคิวคือร้าน แปดพัน คนยืนรอแต่หน้าร้านแล้ว อารมณ์ประมาณคุณปลาไอเบอรี่ที่หนึ่งคนแต่เปิดหลายๆร้าน คือมันมีคนมาถ่ายรายการเว้ยแก เราจะได้เจอแบบเซเลบใครหรือเปล่าในร้านนะคะคือคนชงกาแฟแบบหน้าตาดีมากเลยอะเอ๊ะแล้ว น้องพังแล้ว เพื่อนบอกว่ามันอาจจะเป็นการรวมตัวของกลุ่มเมฆทำให้เกิดความหนักแน่น มีความหนักแน่น
หนาแน่นเว้ย
โอเค มีความหนาแน่น ลมต้องเข้าละใช่
เป็นว่าที่มเหสีเรียกว่าชายา
เป็นว่า โอเคสถานการณ์พอตัวแล้วดู
ไม่ได้มาขายสวนนะมาขายขับ
แล้วดูลมดูผม <laughs> ลมคือซื้อจากเซเว่น ลมพัดทีเดียวก็คือเป็นองค์หญิงจอมแก่นละ
กูหลุดอ่ะ
โบ โบหลุดละ แล้วประเด็นคือผูกไม่เป็นด้วยนะ เราก็เดินกันมาตลอด ซึ่งแบบตอนเนี้ย
เพราะเราเก่ง
เดินไปหมื่นสี่ละ วันนี้น่าจะได้ประมาณหมื่นแปด กินแล้วคือผงแบบติดริมฝีปากเลยอะที่ตรงเนี้ยมันเหมือนประมาณเป็นออฟฟิศทำงานด้วย แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของอยู่ข้างล่างด้วย ไม่สามารถเอาจากวงการนี้ได้ทุกคนเข้าใจไหมคือเข้ามาอีกแล้วไม่ถึงสักที
เล่นอันนี้อยากฝึกเป็นยูทูบเบอร์
อ่ะอ่ะอ่ะถูกถูกถูกเราโอ้ my god กับรถหลายคันที่นี่ละวันนี้น่าจะได้ของไม่เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่อยากแบกของเยอะอะทุกคนวันนี้ดินมาใช่ปะก็คือเห็นแบบทำจมูกทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบออกมาปกติมากๆ
อืม
ก็คือมาตรงเนี้ยเราไม่สวยไปเลย แต่ที่รู้คือแบบโรงหนังก็คืออยู่ตรงข้ามเลย ไอแม็กซ์ ชัดเจนตัวใหญ่มากเดินขึ้นเขามาแบบเจอนัมซันทาวเวอร์แล้วเดินขึ้นเขามาทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโล แล้วคือทุกคนดูนะว่ามันมันชันขนาดไหน คือบอกเลยนะว่าคนอื่นที่มาทริปเกาหลีอ่ะเขาไม่มาทำอะไรอย่างเราแน่นอนฝนตกถึงแล้ว ถึงน้ำซันแล้ว มีเยอะมากจนเราอยากลอง คืออันเนี้ยมันก็ feel เหมือนพวกแบบอินตานินอเมซอนอะไรเงี้ย มันเนียนละมุนตุ้นมาก
ตีแข่ง
ตั้งแต่มานะ ถ้าให้คนนี้เลือกร้านอะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สาม มา Good Morning กันใต้ดิน เพราะว่ากำลังจะเดินทางไปที่ อันกุกนะคะ วันนี้ plan แรกของเราเนี่ยก็คือ
กินเบเกิล
เบเกิล
เสียงคือไม่ไหวแล้ว
เสียงคือไม่ไหวแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนก็คือเสียง เสียงไปแล้ว อันแรกที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อ London Bagel Museum แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปฮันอกวิลเลจนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปขึ้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าถึงแล้วถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คือเราอะไปถึงร้าน London Bagel Museum แล้ว แต่ว่าคิวมันเยอะมาก แล้วเราก็ถามเขาว่าถ้าเราอะเอาเป็น take away ได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาปิดแล้วอะคือต้องจองคิวล่วงหน้ามา เพราะตอนแรกที่ไปอะเขาถามว่ามีคิว number ไหมเหมือนอารมณ์ว่าต้องจองล่วงหน้ามาก่อน ไม่เอาละ ก็เลยจะหาเป็นข้าวกลางวันทานแทนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วอะ บ่ายโมงแล้วด้วย เดี๋ยวทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็จะไป เอ่อบุกชอนฮานกวิลเลจแล้วก็ไปพระราชวัง
เสร็จแล้วเราก็จะไปวัง
เดินมาสามสองวันไม่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มาวันนี้คือรู้เลยว่าแบบโดนแดดเผาอะแต่ว่าคือที่นี่มันยังมีแดดแต่ว่ามันยังมีลม ก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าถามว่าร้อนไหมก็ร้อนมากตอนนี้เหมือนหลังๆจะเปียก เปียกแล้วด้วย แต่ย่านเนี้ยมันเป็นอีกเหมือนเป็นอีกย่านหนึ่งที่คาเฟ่คาเฟ่เยอะ เดินมาคาเฟ่ประมาณร้านแปดเมื่อวานไปฮงแดคาเฟ่ก็เยอะพวกตามแบบในซอกในซอยอะไรเงี้ยยังหาร้านอาหารไม่ได้เลยทุกคนในร้านที่จะกินปูดองก็คือคนเยอะมากมาแล้วนะคะ อันนี้สั่งเป็นข้าวหมู spicy บูโกกิ แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายกับเส้นๆ แต่อันนี้สั่งเป็นแบบร้อน ส่วนอันนั้นเป็นแบบเย็น ทุกคนตอนนี้คืออยู่หน้าเอ่อคาเฟ่ออนเนียนแล้วนะ นี่คืออันนี้คืออันนี้เลย ข้างหลังมิโอนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปสั่งขนมแล้วก็สั่งน้ำกัน เมื่อกี้ที่ไปกินมาใช่ปะคือแบบคุณพี่เจ้าของอ่ะ เขาเป็นเจ้าของเดียวกับซัมเมอร์อึนอีกแล้ว อารมณ์ประมาณแบบ
แซมอื่น
แซมืออึนขออภัย โอ้โห คิว คนคือแบบคิวคือร้านแปดพันคนยืนรอเข้าคาเฟ่ออนเนียนต่อนะ คือเมื่อกี้ที่ไปกินข้าวกลางวันใช่ปะคือมันเป็นเจ้าของเดียวกับ เอ่อแซมาอึนซึ่งแบบคือเห็นตั้งแต่หน้าร้านแล้ว อารมณ์ประมาณคุณปลาไอเบอรี่ที่หนึ่งคนแต่เปิดหลาย ๆ ร้านอะไรเงี้ย แต่ว่าร้านนี้ของเขาอ่ะมันจะเป็นร้านขายข้าวกับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยลองเข้าไปกินดูแล้วสั่งเป็นเซตแบบข้าวหมูบูโกกิแบบเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นอะแล้วก็มีอ่ามีเส้นๆใช่ป่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเส้นอะสั่งแบบเย็นจะอร่อยกว่า แล้วคิดว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวอื่นๆอะก็คือจะอร่อย เพราะว่ารสชาติคือแบบใช้ได้เลย กิมจิก็คืออร่อยมากคือเอาจริงๆนะ คือแผนที่วางมาทั้งหมดอะคือแบบไม่ได้ไม่ได้ไปตามร้านที่วางไว้ เพราะว่าคนเยอะด้วย แล้วไอ้ร้านปูดองที่จะไปกินวันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์ traditional คนก็เลยเยอะ ก็เลยแบบ ไม่ได้กินนะทุกคนแอบเสียใจ แต่คาเฟ่วันเนี้ยคือต้องได้กินแหละ เฮ้ยคือ คือมันมีคนมาถ่ายรายการเว้ยแก ข้างในแล้วคนก็เยอะมาก แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอแบบเซเลบใครหรือเปล่าในร้านนะคะ ตอนนี้คือยืนตากแดดอยู่ ยืนตากแดดแบบทั้งตัวเลยอะแบบทั้งตัวอย่างเงี้ย ว่าคิวมาถึงข้างนอก แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แดดร้อนมาก ร้อนที่สุดตั้งแต่แบบมาถึงเกาหลีแล้วอะคือวันอื่นมันก็ร้อนแต่ว่าวันนี้ร้อนที่สุดนะคะ
A few minutes later.
สรุปก็คือไม่รอแล้วนะทุกคน เพราะว่าคือคิวมันมันมันเยอะมาก ก็เลยสั่งเป็น take away มาแต่ take away อะเข้ามาคือต้องมานั่งต่อคิวอยู่ดี แต่คิดว่าน่าจะสั้นกว่าข้างนอกที่กินในร้าน ใดๆคือคนชงกาแฟแบบหน้าตาดีมากเลยอะแบบ ดีกว่าพิธีกรข้างหน้าอีกอะเออ เละ เละแล้ว น้องพังแล้ว เฮ้ย นี่มันเหมือน brioche เลยนะ มาชิมกัน
นี่
แป้งแบบขนมปัง brioche แล้วข้างบนก็โรย icing มา แค่นั้นเลยทุกคน แล้วข้างในก็คือไม่มีไส้ เป็นแบบ plain ๆแบบนี้ แต่ถ้ากินกับ icing พอดีว่าลาเต้อะคือลาเต้ที่เนี่ย เริ่มรู้แล้วว่าเขาจะทำแบบหวานใช่ปะก็เลยสั่งแบบ less sweet ไป ทุกคน ฝนตก ฝนตก เดี๋ยว รีบเข้าร้านไปซื้อร่มก่อนร่มก็คืออยู่ใน hand carry ไม่ได้เอามา ก็ไม่คิดว่าฝนมันจะตกไง เพื่อนบอกว่ามันอาจจะเป็นการรวมตัวของกลุ่มเมฆ
แน่นอนที่สุด
เอ่อทำให้เกิดความหนักแน่น มีความหนักแน่น
หนาแน่นเว้ย
โอเค <laughs> มีความหนาแน่น เนี่ยก็เลยตกลงมา ขอแวะซื้อร่มแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไป
ขอซื้อลงมาเต็มเลยอะ
Village
ต้องออกมันใหญ่ปะ
ไป ลม ต้อง
Let's go
ลมต้องเข้าละ ไม่ไม่ซื้อแบบ
โอ้ย
<laughs> ซื้อ ซื้อสีดำมา อยากเท่อะอยากเหมือนในซีรีส์อะ
ซีรีส์ใส่สีขาว
อันนี้เดี๋ยว plan เรานะ ต่อไปเราขอไป Village ก่อน ไปฮานก Village ก่อน
ร่องเขาใหญ่นะ
แล้วก็ค่อยไปวัง เพราะเดี๋ยววังเนี่ย เราจะได้ไปหลายวังเลยทุกคนแบบ สามสามวังนะมั้ง
เอาก็ชาติที่แล้วเราเกิดในวังไม่รู้หรอ
ไปจนแบบเป็นเอานางสนมหรือมเหสี
คือจะเป็นเด็กเป็นพระชายา
ไม่ใช่ใช่
เป็นว่าที่มเหสีต้องเป็นชายา
เป็นว่า โอเคได
เพราะว่าถ้ากูใส่ชุดมเหสีมันจะแก่ไป
้ โอเคไม่ต้องมีตุ้มแดงๆตรงนี้
มันจะแก่ไป
ต้องมีตุ้มแต่เราไม่เป็นไง เราจะไม่ใส่ชุดนั้น สรุปเมื่อกี้ไปบุกชอนฮานกวิลเลจแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโครงสร้างแบบเดียวกันหมดทั้งแถบ ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปหมดนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินออกมา เดินตาม Google Map แล้วก็จะไปที่ยองบกคุง Palace นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะได้แบบไปใส่ชุดเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นนางสนมกันด้วย
ตัวเนี้ยมันคือบ้านคนแล้วมันมีวังซ้ายขวาไง ถูกปะ
เออ
ใช่ไงมันในซีรีส์อะ
เออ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  เฮ้ยอยากเอาโดรนวิ่งขึ้นไปถ่ายข้างบน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะทุกคน สาหัสสากันพอตัว มันเริ่มตกหนักแล้วทุกคนโอ้
วันนี้ไม่มาขายสวยนะคะมาขายขับ
แล้วดู มาไขขำ แล้วดูลม
ดูผม
<laughs> ลมคือซื้อจากเซเว่น ลมพัดทีเดียวก็คือปลิวแหละกันทาดา เปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ อันนี้คือรับบทเป็นแบบ เอ่อ เป็นนางสนมที่ไม่ดีแต่ทำตัวดี ส่วนคนนี้ รับบทเป็น
อาเกชิ
อาเกะเพราะว่าอะไร
คุณหนู
อ๋อ เป็น
เคยดูจริงไหมซีรีส์
เป็นคนหนูไม่แล้วต้องทำโบหล่น
โอ้ยอย่าอย่ายุ่งกับโบฉัน
นี่ ต้องทำโบหล่นด้วย ถึงหน้าวังแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้คนเยอะมาก คือประมาณร้อยแปดสัญชาติอยู่ในนี้ ก็คือเดินสวนไปสวนมา วังนี้ก็คือไม่ใช่วังของเรา แต่ว่าเป็นวังของทุกคน เยอะมาก คนเยอะมาก ข้างในแบบไม่รู้จะคนเยอะแบบนี้หรือเปล่า นี่คือ คนเยอะมากแล้วก็ร้อนมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ตอนนี้คือเดินมาประมาณหมื่นโลละ ก็ยังไม่หมด วังคือใหญ่มาก คือเดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หันซ้ายหันขวาซ้ายก็ไปได้อีกขวาก็ไปได้อีกทุกคน อันนี้เริ่มเป็นองค์หญิงจอมแก่นละ <laughs> โบ
กูหลุดอ่ะ
โบหลุดละ แล้วประเด็นคือผูกไม่เป็นด้วยนะ คือแบบไม่ใช่คนเกาหลีเนาะ คือผูกไม่เป็นค่ะ Where are we going คะตอนนี้
เราจะไปอืม
ชองเนียชน
yes that one.
ที่ถ่ายเดอะคิงนะทุก คน
Yes, we will go there. We will like sit and chill
<laughs>
<laughs> and do nothing.
ไม่ คือจะบอกว่ามาเกาหลีอ่ะ คือส่วนใหญ่อ่ะเราเดินกันใช่ปะ คือแทบจะไม่ได้ใช้บัสเลย คือบัสอะใช้วันแรก แล้วหลังจากวันนั้นนะ <laughs> เราก็เดินกันมาตลอด ซึ่งแบบตอนเนี้ย
เพราะเราเก่ง
เดินไปหมื่นสี่ละ วันนี้น่าจะได้ประมาณหมื่นแปดโอ้ my god ทุกคนไม่อยากเชื่อเดินมาคือเจอ บี เอช ซี ไก่ทอดที่เราอยากลองมากที่สุดมาแล้ว
ไก่จานนี้
นี่เราสั่งมาเป็นไส้กรอก เหมือนเป็นขนมปัง มีไส้กรอกแล้วก็ข้างในเป็นไส้ชีส แล้วก็ข้างนอกคลุกเป็นผงมา อันนี้คือที่ขาดไม่ได้ คือต้อง เดี๋ยวเลี่ยนนะคะทุกคน อันนี้สั่งเป็น half half มา อันนี้เป็นซอสเผ็ด แล้วก็อันนี้เป็นแบบคลุกผง นี่เป็นไอ้นี่ปะ
ไมโย
ต้องจิ้มด้วยกันให้หมด แล้วก็อันนี้เป็นไชเท้าดองนะคะ มาชิม กินแล้วคือผงแบบ ติดริมฝีปากเลยอะ แต่ผงอร่อยนะ ผงแบบชูรสดีอะเช้าวันที่สี่อะค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะ เดินทางไป Starfield ซึ่งอยู่ใน Coex Mall นะคะ เมื่อวานอะเอาจริงๆคือแบบ ไม่ได้ใช้ transportation เลย ใช้แค่ตอนเช้านั่ง subway ไปตอนเช้าแล้วหลังจากนั้นนะคือเราเดินแบบเหมือนเราเดินทั่วเมืองอะทุกคน
กำลังจะเที่ยงตอนเย็นนี้เลย
พอเราขึ้นจากรถไฟใต้ดินมานะคะ พอขึ้นมาก็จะเจอเอ่อทางเข้าของ Starfield อย่างนี้เลยนะคะ
นี่อะไรอ่ะ จะพูด
เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันเพราะว่าห้องสมุดของเราอยู่ในนี้ค่ะ
ว่า กินเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนดิ
ว่าเผื่อแบบทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Coex Mall แล้วนะคะ คือแบบที่ตรงเนี้ยมันเหมือนกึ่งอารมณ์ประมาณเป็นออฟฟิศทำงานด้วย แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของอยู่ข้างล่างด้วย แล้วตอนเนี้ยตอนที่เรามาตอนเที่ยงพอดีใช่ปะ คนคือแบบเริ่มเข้ามาแล้วเหมือนพนักงานเขาแบบพักตอนเที่ยงกันเขาก็มากินข้าวกัน ตอนแรกไม่รู้จะกินร้านไหน ก็เลยอยากลองเปลี่ยนบ้างวันนี้ก็เลยมาลองเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ มากินเทนดงแบบพวกคัตสึกัน เดี๋ยวเราอาหารมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ มาแล้วทุกคน เฮ้ย หมี่เย็นที่นี่อร่อย แบบเส้นดีมากๆอ่ะ คือเมื่อวานอ่ะเพื่อนสั่งไอ้ร้านที่ตอนนั้นไปแถวฮันอกวิลเลจใช่ปะ แล้วแบบมันสั่งเป็นแบบเย็นมา กินแล้วอร่อย แล้วก็เลยมากินที่นี่วันนี้ คือเส้นมันแบบหนึบมากอ่ะ ในเมนูเขาเขียนว่าเป็นบัควีตนะคะ ส่วนหมูอันนี้ก็แบบเฉยๆ แต่ทอดมาก็กรอบร้อนๆก็ได้อยู่
นี่นะคะเราก็ถึงห้องสมุดแล้วที่ไม่ว่าใครมาเกาหลีก็ต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ
โอ เอ็ม จีคืนนี้
ซึ่งถามว่าเราอะเข้ามาอ่านหนังสือเหมือนเขาไหม ไม่ คือเราไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสือเลยนะคะทุกคน แต่พอเราเดินเข้าไปอะมันเหมือนเป็นคล้ายๆกับว่า ทุกคนมาติวสอบกันเหมือนอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบทุกคนตั้งใจมากแล้วข้างบนคือเงียบมาก เราก็เลยแบบไม่กล้าส่งเสียงอะไรมากนะคะ ก็รีบๆขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็รีบๆกลับ ทุกคนเคยสงสัยเหมือนเราไหมคือเราอะไม่รู้ว่าบน shelf นั้นอะมันเป็นหนังสือปลอมหรือหนังสือจริงแล้วถ้าคือไม่ว่าจะปลอมหรือจริงอะฝุ่นมันก็ต้องเกาะใช่ปะคือเราอยากรู้ว่าคนเขาขึ้นไปเช็คกันยังไงอะคือหนังสือมันเยอะขนาดเนี้ย เออ
คือร้านถ่ายรูปที่นี่มันเยอะมาก คือเราเดินไปแบบมีแต่แบบ photography ไม่สามารถที่พลาดได้เลย คือแบบไม่สามารถเอาจากวงการนี้ได้ทุกคนเข้าใจไหมคือแบบคือถ่ายแต่ละอันนะมันก็คนละ prop ไงเราก็ต้องมีเก็บไว้หรือเปล่า ก็คือเข้ามาอีกแล้วไม่ถึงสักที ตอนนี้คือมาอยู่ที่ฮาซาโรกิลโรดนะคะ ก็เป็นเป็นเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปที่อัพกูจองนะคะ ซึ่งอัพกูจองเนี่ยเขาบอกว่าคาเฟ่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยออกไปถ่ายถนนให้ดูนะคะ ก็คือถนนเส้นนี้แบบ
มันทำอร่อยปะ
ช้อปปิ้งทั้งเส้นเลยอะ We are at Garosugil Road นะคะทุกคน มาเดินช้อปปิ้ง
วี
ตอนนี้เราเป็นสาวบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งนะคะ
อยากเล่นอันนี้อยากอยากฝึกเป็นยูทูบเบอร์
อ่ะอ่ะอ่ะพูดพูดพูด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝึกเป็นยูทูบเบอร์หนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรร่วมนะคะอู้
หาหน้าตัวเองไม่เจอ
ใช่ ทุกคนวันนี้เรา ไม่มีแผนอะไรเลย
เรามาเดินแบบถนนช้อปปิ้งไง
เรามาเดินงงๆนะคะเบลลี่โอ้ my god สวยมาก
Oh my god Oh my god เรา Oh my god กับรถหลายคันที่นี่ละ
อืม
แต่คาดว่าวันนี้น่าจะได้ของไม่เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากแบกของเยอะอะทุกคนวันเนี้ยเจนเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เราลง
แต่ถนนเส้นนี้มันน่าเดินเนอะ
เออ เราลงไอซินซาใช่ไหม ก็แบบ คือมันจะเขียนอยู่หน้าร้านเลยว่าเป็นแบบ plastic surgery คือแบบ ก็คือเขียนหลาข้างหน้าเลย แล้วทุกคนก็คือตอนนั้นอะที่นั่งรถไฟใต้ดินมาใช่ปะก็คือเห็นแบบทำจมูกทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบออกมาปกติมากๆ ก็คือมาตรงเนี้ย เราไม่สวยไปเลย
ก็สวยอย่างไรสวย
เสืออยู่แล้วแต่ มันมาก เรามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่ายอนโมจัง คือร้านเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบมีดินเนอร์ด้วยทุกคน แล้วก็เป็นบาร์แล้วก็มีค็อกเทล เพราะว่าเราเห็นเขาเตรียมแก้วไว้ตรงนู้นนะคะ คือที่เนี่ยเขาจะจัดร้านสไตล์แบบมินิมอลมากๆเลยทุกคน เนี่ยดูดิ อันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็มี lime ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ อันนี้คือแก้วที่สองของวันละ เมื่อเช้ากินกาแฟ อันนี้กินมัทฉะ ก็คือคาเฟอีนเต็มร่าง ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะทุกคน คือมันเมื่อย เดินเยอะมาก โอเค ที่เข้าไปกินน้ำในคาเฟ่มาแล้วนะคะ ชาร์จแบตเต็มที่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะหาจากใน Naver Map นะคะ จะไปที่ Common Ground มันเหมือนเป็นคล้ายๆกับที่หามา มันจะเป็นสไตล์ตู้คอนเทนเนอร์แล้วแบบช้อปปิ้งได้เหมือนกันตรงนั้นนะคะ ทุกคนแต่ที่รู้คือแบบโรงหนังก็คืออยู่ตรงข้ามเลย IMAX ชัดเจนตัวใหญ่มากอยู่ข้าง
เราไปขึ้นที่หักดงนะ
ไปขึ้นที่ฮักดงไป
ถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Common Ground เนาะ ที่จริงเสื้อผ้าแต่ละอย่างคือแบบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
이 불어 따스한 햇살 속에서 우리 꽃향기와 함께 오늘 날이 좋아서 같이 걷고 싶어요. 이쁜 이 거리를 너와 함께 지금 이 순간을 놓치고 싶진 않아. 너도 나와 같다면 온 내 앞에 머릿결이 휘날리는 그 향기에 기분이 좋아서 너의 그 사랑이 피어나고 그대 품에 안겨 살짝 눈을 감죠.
และที่เราตามหามันคือสิ่งนี้นะคะ คือที่ไทยมันไม่ค่อยมีแต่ว่า คือแบบมันจะเป็นเส้นแบนๆแบบเนี้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อไปลองกัน โอ้โห ทุกคนมันอร่อยมาก สิ่งนี้คือต้องมีขายที่ไทยแล้วเปล่า คือกินกับกิมจิอร่อยมาก เราก็มาถึงที่กวางจังมาร์เก็ตแล้วนะคะ อันนี้คือทุกคนต้องขอโทษด้วยเพราะว่ากล้องที่มิโยใช้อัดทุกวันน่ะ คือแบตมันหมดนะคะ ก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ คือถ้าทุกคนเห็นน่ะ มันจะมีเฉพาะบางร้านเท่านั้นที่คนต่อแถวเยอะมากๆ ซึ่งอย่างเช่นร้านมันดูที่ออก Netflix อย่างเงี้ย คือคนแบบล้นไปถึงข้างนอกจนเขาต้องแบบยืนรออยู่ข้างหน้าตลาดนะคะ แล้วเขาก็จะทยอยเรียกเข้ามาเนาะ เพราะว่าคือตรงร้านเขามันจะเป็นแค่บล็อกบาร์นั่งเล็กๆนะคะ เนี่ย คือมันก็จะแบบไม่ได้มีที่นั่งเยอะอะไรขนาดนั้น เป็นแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆแค่นี้นะคะ เราก็เลยแบบคิดว่าแต่ละร้านมันน่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่าขายมันดูเยอะมาก เราก็เลยไปลองร้านของคุณป้าอาจุงม่าคนนึงนะคะ ซึ่งแบบพอเราลองแล้วอะ เรามีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เวของเรา <laughs> รสชาตินี้คือไม่ใช่เวของเรา เนี่ยแต่ละร้านคือเขาก็จะขายของแบบจะซ้ำๆกันนะคะ ถ้าซ้ำๆกันเห็นได้ชัดเลยก็จะมีพวกไส้กรอกเลือด แล้วก็ตอกบกกิ แล้วก็มีกิมบับเล็กๆนะคะ
มาแล้ว
เนี่ยแหละทุกคนคือหน้าตาของเกี๊ยวที่เราสั่งมานะคะ
ควันกำลังขึ้นเลยทุกคน
คือมันอารมณ์ประมาณแบบข้างในอ่ะเรารู้สึกว่ามันละเอียดมากๆ
เดี๋ยวต่อจากร้านนี้เราก็จะไปกินร้านอีกนะคะ
เหมือนใส่ถั่วหรืออะไร
อันนี้แบบมาชิว
something อ่ะ ละเอียดมากๆ เราชอบ texture ที่เป็นหมูสับมากกว่านะคะ
ๆเดินไป อันนี้สั่งเป็นหมี่เย็นไปนะคะ
เราขอมาเยียวยาจิตใจด้วยไก่ทอดสิ่งนี้นะคะ คือแบบเราเดินผ่านแล้วเราเห็นว่าแบบน่ากินเลยซื้อมาอร่อยมาก
ไก่สี่พัน
ส่วนสองอย่างนี้นะคะ ก็คือเดินไปแล้วสั่งก็สั่งเรื่อยๆ ก็จะเป็นต๊อกกับกิมบับ
เรากำลังที่จะเดินทางไปเอนโซทาวเวอร์เมื่อเช้าไปกวางจางมาร์เก็ตมา เมื่อกี้นั่งรถไฟใต้ดินมา ส่วนใหญ่เวลาเรามาเกาหลีอะมันจะมีแค่วันแรกที่เรานั่งรถบัส นอกนั้นคือเรานั่งใต้ดินแบบสะบัดเลยทุกคน ใกล้ถึงจุดหมายแล้วทุกคน คือถ้าเดินก็คงอีกยาวอะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปต่อรถนะคะ เพราะว่าถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยคือไม่น่าถึง ว้าว ว้าวหนทางอีกยาวไกล เฮ้ย สวยอยู่นะพูดเป็นเล่นน่ะ
เย็นว่ะ
สวยอยู่ เขียวใช่
A few minutes later.
ตอนนี้คือ เดินขึ้นเขามา ขึ้น เดินขึ้นเขามาแบบจะไปนัมซันทาวเวอร์ แล้วเดินขึ้นเขามาทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโล แล้วคือทุกคนดูนะว่ามันมันชันขนาดไหนอู้ เหมือนขึ้นน้ำตกเอราวัณอะเป็น experience ที่แบบเลิศมากนะ ตอนนี้นะคะ ผ่านมาแล้ว ไม่รู้ผ่านมาเท่าไหร่ เหลืออีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร แล้วแบบทุกคนดูขึ้นเขาเงี้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ถึงจะถึงนัมซานทาวเวอร์ คือบอกเลยนะว่าคนอื่นที่มาทริปเกาหลีอ่ะเขาไม่มาทำอะไรอย่างเราแน่นอน
เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วทุกคน เมื่อกี้คือ เห็นอาจุงมาแบบรู้สึกโล่งใจมาก ก็เลยถามเขา เขาบอกว่า เออไปถูกแล้วไปทางนี้แหละ เดินไปทางนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเอง
ไปแล้วก็
แล้ว เฮ้ยฝนตก ถึงแล้ว ถึงน้ำสัตว์แล้ว ทุกคน นี่ ถึงแล้ว อีกแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น เดินมาหนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน ใกล้ละ ใกล้แล้วทุกคน สุดยอดเลย เก่งที่สุดเลย เยี่ยม เยี่ยม รักแกมาก
เราจะจำชื่อเราของคนไปจนตาย
ใช่
나 요즘 버릇이 하나 둘 생겼어. 울리지
ตอนนี้อยู่ย่านอีแจวอนแล้วนะคะ เขาบอกว่าถนนเส้นเนี้ยคือถ้าตอนบ่ายๆอ่ะคนคือเหงาเลยอะแต่ว่าถ้าตอนเย็นๆอ่ะ เหมือนทุกคนจะเริ่มออกมาใช้ชีวิตตอนกลางคืน
เรื่องของเรื่องคือมันมีอยู่ว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วเราหิวนะคะ แล้วเราสองคนก็ตกลงกันว่าอยากกินซุปอะไรที่มันร้อนๆใช่ไหมเราก็เลยเดินเข้ามาร้านนี้นะคะ คือ feel สไตล์เขาอารมณ์เหมือนเถ้าแก่ในหนังเรื่องอีแตวอนอะทุกคน และในร้านอะจะบอกว่ามีเราแค่โต๊ะเดียวเพราะว่าคือมันเงียบมากนะคะตอนบ่ายของที่นี่นะ
ตอนนี้อยู่ร้าน A to Some Place นะคะทุกคน คือมันอะมีเยอะมากจนเราอยากลอง
คืออันเนี้ยมันก็ feel เหมือนพวกแบบอินตานินอเมซอนอะไรเงี้ย คือก็จะมีที่ให้แบบเรานั่งทำงานอะไรนะคะ น่ารักมาก
ทุกคนเค้กที่นี่อร่อยมากที่สั่งมา มันเป็นแบบสตรอเบอรี่ fresh cream มันเนียนละมุนตุ้นมาก
ดีขนาดนี้
ตั้งแต่มานะ ถ้าให้คนนี้เลือกร้านอะ คือไม่ผิดหวังเลย